อันนี้ก็จะเป็นสภาพก่อนไปยิมนะครับ วันนี้ไปเรียนรอดอมาเหนื่อยมาก ไปตั้งแต่ตื่นหกโมง ไปอยู่ตั้งแต่เจ็ดโมงถึงห้าโมงเย็น แล้วตอนเรียนรอดอนี่คือหิวมาก เพราะว่ากินข้าวเช้าก็คือตอนก่อนไปเรียนนะครับ ประมาณหกโมง ก็กินอีกทีเที่ยงเลย ปกติผมกินจะกินทุกแบบชั่วโมงสองชั่วโมงอะไรเงี้ยก็ต้องทนเอานะครับ นี่สภาพแม่ง หิวข้าวจัด โอเคครับ วันนี้ก็จะมาซ้อม ไหล่กับแขนให้ดูนะครับ แต่ว่าตอนนี้ cardio อยู่เพราะว่าซ้อมเสร็จไปแล้ว อันนี้คือเพิ่งมาเปิดคลิปหลังซ้อมเสร็จนะครับ โอเคนะครับ เปิดท่าแรกมาก็จะเล่นเป็น shoulder press นะครับ เราก็จะ warm warm ขึ้นไปก่อนเลย แล้วก็ไต่น้ำหนักไปนะครับ ค่อยๆไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่ไม่เสี่ยงบาดเจ็บ แล้วก็ดูแรงเอาด้วยว่า เออ เราเพิ่มได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ผมก็จะค่อยๆไต่ไปทีละนิดทีละนิดจน top set ครับผม อันนี้ก็ยี่สิบหกโลแล้วครับผม เริ่ม พอได้แล้ว เริ่มรู้สึก หน้าตามก็จะแบบ ฮึบนะ อึ๊บอืมโอเคเนี่ยได้อยู่หน้าตามก็จะพอได้ครับผม ที่เห็นผมเล่นนะครับ อันนี้คือไม่ได้เล่นหมดแรงเลยนะครับ ก็ไต่ไป แต่ว่าอ่าอันนี้เท่าไหร่วะ น่าจะ ยี่สิบแปดโลหรือเปล่า ใช่ อันนี้ยี่สิบแปดโล คือผมเล่นยี่สิบแปดโลมันอยู่กึ่งกึ่งระหว่างหนักไม่หนักนะครับ แต่ว่า <laughs> คือฟิตเวย์แม่ง ผมเดินหาลูกไม่เจอ จะหาลูกสามสิบหาไม่เจอ แล้วก็เล่นสามสอง สาม สามสิบไม่เจอสักลูกเลย สามสองเจอลูกเดียว อีกลูกหายไปไหนไม่รู้เล่นไม่ได้ <laughs> แล้วไปหยิบสามสามมาเล่น แม่ง take แม่ง take ไม่ขึ้น <laughs> ก็คือเล่นไม่ได้ ก็คือไม่เป็นไรก็เล่นเออเล่นยี่สิบแปดโลอะไรครับ ไม่ไม่ได้อีโก้อะไร เล่นมีเท่าไหร่ก็เล่นเท่านั้น โอเคนะครับ ต่อมาเราก็จะมานั่งอธิบายกันแล้ว อันนี้เราจะเล่นเป็น side raise นะครับ แต่ว่าไม่ได้เล่นปกติ ผมจะเริ่มต้นจากน้ำหนักที่แบบเบามากๆ ประมาณสี่โลหกโลอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ผมจะเล่นไต่ขึ้นไปเรื่อยๆเลย เล่นประมาณ อ่า ประมาณสิบสอง สิบห้าทีอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ไต่น้ำหนักขึ้นไปเรื่อยๆจน อ่า น้ำหนัก top สุด พอน้ำหนัก top สุดปุ๊บ ก็จะไล่ลงมาตั้งแต่ top สุดลงมาจนเหลือเท่าไหร่ก็เล่นเท่านั้นนะครับ สี่โลอะไรเงี้ย ก็อธิบายอาจจะไม่เข้าใจกัน เดี๋ยวไปดูกันครับผม อันนี้ top สุดผมไม่แน่ใจว่าผมเล่นเท่าไหร่นะครับ น่าจะประมาณ สิบสี่ ไม่ก็ สิบหก ครับ ก็นี่แหละเราก็จะเริ่มจากน้ำหนักนี้ แล้วก็พอหมดปุ๊บเราก็จะไล่ลงไปเลยครับ สิบหก สิบสี่ สิบสอง สิบ แปด หก อะไรเงี้ย ไล่ไปเลย ดูกัน
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love. You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose.
Have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side. My love.
โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วกับการเล่นเซตนรกไปนะครับ รับรองว่าถ้าคุณเอาไปลองเล่นเนี่ย มันจะแบบแสบโคตรพวกโคตรแม่มเลยนะครับ ก็ไปลองดูกันได้ ก็จากการเล่นเซตนรกเมื่อกี้มาก็ทำให้ผมอยากจะเบ่งกล้ามเลยนะครับ หลังจากที่เล่นเมื่อกี้ไป แล้วก็จะทำการถอดเสื้อผ้าแก้ผ้าเบ่งกล้ามกันแล้ว
You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do.
เบ่งเยอะๆ กูก็เริ่มเมากล้ามแล้วนะเหมือนกันตอนนี้ เริ่มเบื่อตัวเองละ ไปยกต่อดีกว่าวะ โอเคนะครับ ถ้าต่อมาเราก็จะเล่นเป็นไหล่หลังกัน เราก็จะทำการเล่น face pull นะครับ ปกติผมจะเล่นไหล่หลังสองท่านะครับ แต่ว่าวันนี้เล่นท่าเดียวก็เลยเล่นไปเลยประมาณห้าหก ห้าหกเซตอะไรประมาณนั้นเลย เล่นท่าเดียวพอแล้วก็ด้วยความขี้เกียจของผมนะครับ ผมก็จะทำการนั่งเล่นครับ เพราะว่าขี้เกียจยืนหรือว่าทำอย่างอื่นครับ ก็นั่งเล่นดีกว่า โอเคครับ ท่าต่อมาเราก็จะเล่นเป็น one arm side raise ก็จะมาเก็บท่า isolate ไหล่ข้างอีกท่าหนึ่งครับ แล้วก็โอเคไปดูเลย
นี่สลับขาสลับแขนไปเรื่อย ฝั่งนี้ฝั่งขวาดึง เหยียบขวาดึงขวาเหยียบซ้าย
โอเคนะครับ เราเล่น one arm side raise เสร็จแล้วก็จะมาเล่นเก็บทองนะครับ ก็ เล่นเล่นท้องล่างครับผม ปุ๊บ ไม่ทันไรกูแก้ผ้าอีกแล้ว โอเค ตาม step ครับ ต้องถอดเสื้อเล่นท้อง เดี๋ยวมันไม่เท่ไงเดี๋ยวมันไม่เท่ อ่าโอเค ช่างมันเถอะแล้วตัดไปดูอย่างอื่นดีกว่า อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เราก็เล่นเป็นอ่า front raise นะครับ ก็ จับแบบนี้แล้วก็ อ่าเขาเรียกอะไร หลังแบบ อืม เขาเรียกอะไรอ่าเชิดอกนะครับ แล้วก็ลากขึ้น แล้วก็ เราจะ superset กับ อ่า V grip side raise นะครับ มันจะมันจะเป็นแบบไหล่ข้างที่ออกไปโดนไหล่หน้านิดหนึ่ง ผมก็เลยเอามา superset ด้วยครับผม ถ่ายพี่ตุลบ้างดีกว่า โอเคนะครับวันนี้เรา ว่างซ้อมรอบเดียวนะครับเพราะว่า ไปรอดอมาตื่นหกโมงไปรอดอเจ็ดโมง ก็เลิกห้าโมงนะครับ นี้ เรามาซ้อมทุ่มหนึ่งเรามีเวลาซ้อมวันนี้ซ้อมแค่รอบเดียว ก็เลยเล่นไหล่กับแขนไปเลยเล่นแขนต่อนี่นะครับ หาเหล็กไม่เจอนะครับมาฟิตเวย์ก็ผมตั้งอย่างนี้ โอเค ก็เล่นเฟลนะครับแต่ว่า ไม่ได้หนักก็เดี๋ยวเพิ่มไปเรื่อยๆ ก็ตัดตัดไป top set เลยดีกว่าปะ คลิปมันยาวไม่รู้จะถ่ายเลย เล่น top set เดี๋ยวผมเล่น สิบหกหรือสิบแปดดี เอ่อ สิบหกแล้วกัน เดี๋ยวอีโก้เกิน พี่พี่ตุลเข้ากล้องมาพี่ แอบแอบแอบวัน พื้นพื้นที่มันขรุขระนะครับเมื่อกี้ตั้งกล้องไม่ได้ตรงนี้มันเรียบก็จะมาเล่นตรงนี้ อันนี้สิบสี่นะ ยัง ยังไม่เอาจริงยังไม่เอาจริง
คิดว่ามึงเจ๋งนักใช่ไหม
ไม่ ผมไม่เจ๋ง
มึงคิดว่ามึงเป็นใคร
ผมไม่เจ๋ง
มึงเก่งนักใช่ไหม
โอเค เหลือไว้นิดหน่อย ถอดเสื้อเล่นแม่
นั่นไงกูว่าแล้วกูว่าแล้วว่ามันต้องถอดเสื้อให้ได้กูเนี่ยเป็นอะไรของกูเนี่ย
เฮ้ยถอดถอดเสื้อเล่นก่อนปิดปิดนมปิดนม อันนี้สิบหก เออ เออ อืม ทีนึงไม่ได้
Damn,
อืมสักทีมาสักที สักที อืมเชื่อไม่ได้แล้ว โอเค โอเคนะครับ ท่าต่อมาเราก็จะมาเล่น อ่า rope push down นะครับ แต่ว่า เราเล่น top set เลยเพราะว่าขี้เกียจถ่ายแล้ว ผมว่าบางทีผมมานั่งพากย์เองนี่ก็ดีอีกอย่างเสียงชัดดีแต่ว่า เพราะว่าเสียงตอนตอนนั้นมันตอนที่ถ่ายมันมีคาร์ครับ เสียงมันดังแล้วผมพูดแล้วมันไม่ได้ยินไง ก็เลยเออพากย์เองมันก็เสียงชัดดีทุกคนได้ยิน happy ครับ อันนี้พอหมดแล้วเราก็จะ partial ต่อแป๊บนึงนะครับ กดถ้าเราแยกออกไม่ได้ก็กดลงตรงๆ มันก็ยังโดนอยู่อ่ะ มันแสบอยู่อ่ะ เล่นสองท่าพอเล่น dumbbell curl hammer อย่างหน้าแขนหลังแขนอย่างละสองพอ เดี๋ยวต้องคาอีกเก้าสิบนาที เดี๋ยวมันจะ ดึกเกินแล้วมันจะไม่มีเวลากินครับหิวต้องกินก่อน กินสำคัญกว่า <laughs> จริงๆผมก็รู้สึกว่าเดี๋ยวกลัวคลิปมันยาวเกินนะครับ ก็จะรีบตัดตัดให้มันจบๆแล้ว เพราะว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคนอยากดูคลิปยาวแค่ไหน ผมก็จะไม่ให้มันเกินสักยี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมงแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะรีบตัดให้ นี่เราก็ซ้อมมาเป็นเวลา ชั่วโมงสี่สิบนาที สามทุ่ม สามทุ่มแล้ว ยังไม่ได้คาเลย กลับบ้านกี่โมง อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ไต่น้ำหนักขึ้นไปแล้วก็เล่น หนักเซตหนึ่งแล้วก็จบ ก็เรื่อยๆครับ มีประมาณนี้ไม่มีอะไร ตัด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 
โอเคนะครับ แล้วก็เดินทางมาถึงท่าท้ายแล้ว ท่านี้ผมก็จะเล่นเป็น underhand อ่า underhand อะไรวะ underhand push down นะครับ แล้วก็จะกด กดลงไป กดลงไปเหมือนกดไปข้างหน้านะครับ ไม่ได้กดแบบไม่ได้ดึงเข้าหาตัวนะครับ เหมือนดันออกไป ผมก็อธิบาย อ่า ไม่ออกเหมือนกัน ก็ดูฟอร์มเอาแล้วกันนะครับ ก็ให้มันโดนนะครับ โอเค แล้วก็เราจะทำการ superset กับท้องไปด้วย เราก็จะได้เล่นใช้เวลาให้เป็นประโยชน์นะครับ เล่นท้องล่างไปแล้วก็เล่นเล่นท้องบนต่อครับผม ก็ cable crunch ครับ ก็ นี่ก็ท้องก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว วันนี้ไม่เช็คสภาพแล้ว เราไป cardio ดีกว่า เหลืออีกตั้งเก้าสิบนาทีตอนนี้ เออแป๊บนะผมถ่ายดูนะครับ ก็ประมาณนี้ครับไหล่แขนผม เดี๋ยวไป cardio กัน ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มสิบสามนะครับ เดี๋ยวคาเก้าสิบนาที โอเคไปขึ้นลู่ดีกว่า โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผม ตอนนี้คาเสร็จแล้ว ห้าทุ่มพอดี <laughs> เดี๋ยวกลับบ้านไปทำกับข้าวทำอะไรกินแล้วครับ ก็ช่วงนี้ว่างจะลงคลิปบ่อยๆครับผม คิดอะไรออกก็จะลงครับ ถ้าไม่เหนื่อย ถ้าช่วงใกล้แข่งก็น่าจะเหนื่อยแล้ว อาจจะถ่ายไว้แล้วค่อยมาตัดอะไรอย่างนี้ โอเค บ๊ายบาย
On track, now we gon' way up. W's as easy as a layup.